รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ S I Me Variety รายการ Variety ครบทุกเรื่องของแฟชั่น Beauty Travel Event and Activity รวมไปถึง Inspiration ตอบโจทย์ทุกชีวิต City of Life ที่นี่ S I Me กับดิฉันกนกกรหวังดีค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้ S I Me Variety จะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมโชว์รูมสุดหรูแห่งใหม่ของอุบลราชธานี อีกหนึ่งความภาคภูมิใจจาก Millennium Auto ผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ BMW และ Mini อย่างเป็นทางการ ซึ่งได้จัดงาน Grand Opening สาขาอุบลราชธานีกันไปเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ กว่าหนึ่งทศวรรษแล้วนะคะที่ Millennium Auto ได้รับความไว้วางใจจาก BMW ประเทศไทย จนทำให้ Millennium Auto นะคะมีตัวแทนอยู่ทั่วประเทศกันเลยทีเดียวค่ะ และอุบลราชธานีก็คือหนึ่งใน Luxury Showroom โชว์รูมสุดหรูที่ว่านั้น ตอนนี้นะคะสาขาอุบลราชธานีพร้อมเปิดให้บริการให้กับเซเลบริตี้ชาวอุบลกันแล้ว เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงาน Grand Opening สาขาอุบลราชธานีกันนะคะ ว่าได้รับการตอบรับแล้วก็งานในวันนั้นอบอุ่นและสนุกสนานเพียงใด เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
Make jazz welcome. Back to the dewdrop.
Ellington sounds relaxes her mind. Jazz is bopping, makes her feel fine. When we swing to the bass of things, she's in another place and time. Music style drives her wild, with a feeling So sublime. My baby seems so crazy about this jazz. I really gotta play some of this jazz.
Back to the dewdrop.
Slow and tender as she surrenders her sweet body to the flow. I am in splendor with her surrender. Where this comes from, nobody knows.
Three, two, and one! Woo! There you go, ladies and gentlemen. That marks the official opening of the Millennium Auto Ubon Ratchathani. Congratulations to
Make jazz welcome.
Let me see what's real. It's like oh, I drew it around จะก้าวไป จะไปสู่กลางใจเธอ
Make jazz welcome. Back to the dewdrop.
Ellington sounds relaxes her mind. Jazz is bopping, makes her feel fine. When we swing to the bass of thing, she's in another place and time. Music style drives her wild.
With a feeling so sublime.
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณสรันอัธเวชวรวุฒิค่ะ Sales Director ของ BMW Thailand ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสรัน
สวัสดีครับ
ค่ะ และนอกจากการ Grand Opening Millennium Auto ในวันนี้นะคะ ไฮไลท์ของงานในวันนี้เนี่ย อย่างที่อยู่ด้านหลังของเรานี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะนะคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เรานำรถ
ค่ะ
BMW ไอ เอท นะครับเข้ามาโชว์ที่ต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ก็จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดแรกนะครับ ที่ได้สัมผัสยนตกรรมของ
ค่ะ
BMW เป็นเป็นจังหวัดแรกเลย
ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงไฮไลท์ของรถรุ่นนี้นะครับ ก็
ค่ะ
อันแรกเลยนะครับก็คือเรื่องดีไซน์นะครับ จะสังเกตว่ารถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถดีไซน์เนี่ยค่อนข้างโฉบเฉี่ยวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดูสวยงามมากในสายตาของประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เทคโนโลยีอันต่อไปก็คือเรื่องของเทคโนโลยี unplug hybrid
ค่ะ
นะครับซึ่งเทคโนโลยีไฮบริดเนี้ยก็คือเราผสมผสานกันระหว่างการทำงานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์นะครับซึ่งสามารถให้แรงม้าได้สูงสุด
ค่ะ
สามร้อยหกสิบสอง แรงม้าทีเดียวครับแล้วก็สร้างอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยได้เพียง
ค่ะ
สี่จุดสี่ วินาทีเท่านั้น
ค่ะ สนนราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ค่ะ
รถรุ่นนี้เนี่ยถ้าเทียบกับซูเปอร์คาร์แล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยอาจจะคิดว่าราคารถสูงถ้าเทียบกับสมรรถนะการออกแบบนะครับแต่เชื่อไหมครับว่ารถรุ่นนี้เนี่ยราคาสตาร์ทอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
สิบเอ็ดจุดแปดเก้าเก้า ล้านเท่านั้นเอง
ราคาไม่ได้สูงอย่างที่คิดเลยนะคะ แต่ดิฉันได้ฟังก็นะ ถ้ามีตังค์สักคันหนึ่งดีไหมคะคุณผู้ชมค่ะ
จองเลยไหมครับ
จองเลยไหมคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณสรันอัธเวชวรวุฒิมาก ๆ เลยนะคะที่ได้มาให้ข้อมูลซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์ไฮไลท์ของเรา
ได้ครับ
ครับก็นับว่าเป็นครั้งแรกของจังหวัดอุบลราชธานีของเราที่ได้มีโอกาสต้อนรับ dealer จำหน่ายรถยนต์ที่เป็นแบรนด์ดังระดับโลกระดับ world class ครั้งนี้ก็ถือว่างานเขาจัดได้ยิ่งใหญ่มากครับ ดูเข้ามาแล้วก็เป็นสากลก็เหมาะสมแล้วครับสำหรับแบรนด์อย่าง BMW
สิ่งที่คนอุบลภาคภูมิใจนะครับที่ทาง BMW ได้มาเปิดบริการที่นี่ครับยินดีอย่างยิ่งครับ
วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีนะครับที่รถ BMW ได้มาเปิดศูนย์ที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นการที่จะเปิดกว้างให้กับประชาชนชาวอุบลได้ใช้รถที่ดีและมีคุณภาพ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนด้วย
มางานเปิดตัวศูนย์มิลเลนเนียมวันนี้นะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับว่าจังหวัดอุบลมีโชว์รูมรถที่มาตรฐานเหมือนกับกรุงเทพแล้วครับผม
ก็ขอแสดงความยินดีกับทางกลุ่มมิเลเนียมด้วยนะคะ งานจัดได้ดีมาก
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากนะคะที่ Millennium นะคะมาเปิดตัวโชว์รูมที่อุบลนะคะ รู้สึกยินดีกับคนอุบลที่จะได้มีโชว์รูมแล้วก็บริการที่ดีเยี่ยมเหมือนคนกรุงเทพค่ะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่บริษัทมิเลเนียมเนี่ยได้มาเปิด สาขาที่จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะฮะ บ่งบอกถึงเศรษฐกิจของอุบลเรานี่นะฮะ รองรับได้เป็นอย่างดียิ่งนะฮะ ผู้คนมากมาย ที่มากันล้วนแล้วแต่เป็นไฮโซ ทั้งนั้นนะฮะ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยเป็นอย่างยิ่ง
ครับ เช่นกันนะครับ ผม จากหจก.สินค้าซีเมนต์ไทยหรือร้านเมืองวัสดุนะครับ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางบริษัท Millennium Auto มาเปิดสาขาที่อุบลครั้งนี้ จะได้บริการลูกค้าในโซนอีสานล่าง ซึ่งจริงๆ ลูกค้าในโซนอีสานล่างนี้สนใจในรถที่มีประสิทธิภาพสูงๆ โดยเฉพาะ BMW นะฮะ สำหรับตัวผมเองก็ใช้ BMW สองคันแล้วนะฮะครับ แล้วเพิ่งมาออกที่มิลเลนเนียมคัน
เป็นบรรดาเซเลบริตี้ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็มีบรรดาสื่อมวลชนนะฮะทั้งกรุงเทพมหานคร แล้วก็สื่อมวลชนในท้องถิ่นด้วยนะครับที่มาร่วมเป็นเขาเรียกว่าเป็นเกียรตินะครับในการเปิดศูนย์บริการในครั้งนี้ของ BMW แล้วก็มินินะครับสิ่งที่เราคาดหวังที่เราอยากเห็นมากๆตอนนี้มันมาแล้วนะครับนั่นคือศูนย์บริการครบวงจรนะฮะที่จะให้บริการในทุกเรื่องทุกด้านเลยนะครับต่อไปนี้ฮะถ้าเกิดว่าใครที่มีหัวใจของ BMW เนี่ยผมว่าโอ้โหชอบมากๆนะครับเพราะว่าเราจะมีศูนย์บริการที่อยู่ในบ้านเรานะครับที่พร้อมให้บริการทั้งจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ประเทศในภูมิภาคของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
นอกจากการตอบรับจากเซเลบริตี้ชาวอุบลเป็นอย่างดีแล้วนะคะ ถือได้ว่างาน Grand Opening Millennium Auto สาขาอุบลราชธานีนะคะ เป็น Big Event เป็น Special Event นะคะ ที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ร่วมงานกันได้อย่างดีกันเลยทีเดียวค่ะ แถมยังมี Big Surprise Mini Concert จากคุณเจนนิเฟอร์คิมและคุณโก้มิสเตอร์แซกแมนกันด้วย และนี่ก็คือบรรยากาศในงาน Grand Opening Millennium Auto สาขาอุบลราชธานี เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับ Millennium Auto สาขาอุบลกันให้มากขึ้นกว่านี้ ช่วงหน้าพบกันค่ะ
สายด่วนสปสช โทร หนึ่งสามสามศูนย์